อ่าครับก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับทางช่องของอาจารย์ลุงหนึ่งหกแปดนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของเลขดับนะครับ เลขดับสิบล่างนะครับสามปียังไม่เคยหลุดนะฮะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชม นะฮะ ก่อนอื่นนะครับขออ่านคำเตือนนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของเลขดับสิบล่างนะครับ ในส่วนของเลขดับสิบล่างนะฮะชุดนี้นะครับผมก็ได้ นำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับตั้งแต่เปิดช่องของอาจารย์ลุงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้ยังไม่เคยผิดเลยนะครับตลอดสามปีนะฮะ เรามาดูกันนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไล่มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตำแหน่งของเลขดับสิบล่างนะฮะ ก็ถูกยาวมาตลอดเลยนะฮะ ดับอยู่นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ดับสนิทนะฮะ ดับสนิทมาทั้งปีเลยนะฮะ เรามาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ดับสนิททั้งปีเลยนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับผมให้ดับแปดนะฮะในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะฮะก็ดับอยู่นะฮะ เรามาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ผมให้ดับเลขหกนะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ผมได้ลงใส่กระดาษไว้ให้นะฮะ สิบล่างคือเลขหกนะครับผมให้ดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนตำแหน่งของเลขหกจุดนี้นะฮะ ท่านสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับกรณีท่านจะซื้อ ในส่วนของสองตัวล่างนะครับถ้าเกิดมีเลขหกนะฮะให้ท่านสลับตำแหน่งกันได้เลยนะฮะ เพราะว่าสูตรนี้เขาดับอยู่นะฮะ สามปียังไม่เคยหลุดนะครับ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลได้นะฮะ เราสามารถนำในส่วนของเลขชุดนี้นะฮะ ไปเป็นในการลดต้นทุนนะฮะแต่กรณีที่ท่านมีเลขเด่นนะฮะเลขหกนะฮะท่านสลับตำแหน่งท่านก็ลดต้นทุนได้เลยนะฮะ เรามาดูชุดใหม่กันได้เลยนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของเลขดับสิบบนบ้างนะครับดับสิบบนก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า แล้วก็หกสิบหกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรนี้เขาดับสนิทเลยนะ เอาอยู่ทั้งปีนะฮะแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า อันนี้ก็มีหลุดหนึ่งครั้งนะครับทั้งปีนะฮะหลุดหนึ่งครั้งนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เขาหลุดสองครั้งนะครับ แล้วงวดใหม่งวดงวดที่ผ่านมาผมให้ดับศูนย์นะครับเขาก็ ออก เก้าห้าหนึ่งนะครับก็ดับอยู่นะครับงวดใหม่ผมให้ดับศูนย์นะครับแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขามีตำหนิสองครั้งนะครับผมเลยให้ ในส่วนเลขศูนย์นี้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูอีกหนึ่ง ตัวอย่างนะครับของในส่วนของเลขดับสิบบนนะฮะ ชุดที่สองนะฮะ ดับสิบบนนะฮะก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า แล้วก็หกสิบหก หกสิบหกนะฮะหกสิบสี่นะครับมีหลุดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถูกยาวมาตลอดนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตำแหน่งของดับสิบบนสูตรที่สองนะครับ หกสิบห้านี้ไม่มีหลุดนะครับถูกยาวมาตลอดนะครับ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ฉันจะดูนะก็ถูกยาวมาตลอดมีหลุดหนึ่งครั้งนะฮะช่วงกลางๆปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินดีมาตลอดครับงวดที่แล้วผมให้ดับเก้านะฮะในตำแหน่งของดับ ในตำแหน่งของสิบบนนะฮะ ก็ดับอยู่นะฮะ แล้วงวดใหม่นะครับผมให้ดับก็คือเลขหนึ่งนะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะฮะ เลขหนึ่งคือหลักสิบบนฮะเราเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ดับนะฮะเลขดับ ดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเขามีหลุดหนึ่งครั้งนะครับในส่วนของตำแหน่งของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหลุดหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็ถือว่าเดินดีนะครับใช้งานได้จริงนะฮะ อ่าเรามาดูในส่วนของชุดที่สามนะฮะ ในตำแหน่งของเลขดับสิบบนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็จะเห็นว่ามีสะดุดหนึ่งครั้งแล้วก็ถูกยาวมานะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ไม่มีสะดุดนะครับในส่วนของปีนี้นะ ถูกยาวมาจนถึงสิ้นปีนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ อันนี้มีสะดุดสองครั้งนะครับช่วงกลางๆปีนะฮะ มีหลุดสองครั้งแล้วหลังจากนั้นอีกสองงวดนะครับก็ดับอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเดินยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับน่าจะดับอยู่นะ ผมให้ดับเลขแปดนะครับงวดที่แล้วนะครับแต่ก็ออกไปที่เก้าห้าหนึ่งก็ดับอยู่นะฮะ งวดใหม่นะครับก็คือให้เลขดับก็คือเลขห้านะครับในส่วนตำแหน่งของ ดับสิบบนนะฮะ ดับห้านะครับอันนี้เขาหลุดสองครั้งนะครับผมให้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรามาดูในส่วนของหลักร้อยบ้างนะครับ หลักร้อยก็มี สูตร แอล หนึ่ง สูตรนี้แม่นนะฮะสูตรนี้ ร้อย แอล หนึ่ง ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันครับ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรนี้เขาไม่เคยหลุดเลยนะครับ สูตรนี้ สาม ปียังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านดูนะฮะไม่มีหลุดเลยนะครับเดินยาว จนถึงสิ้นปีเลยนะฮะนี่ครับไม่มีสะดุดเลยนะฮะแล้วดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เดินยาวมานะครับยังไม่มีสะดุดเลยนะครับ ถูกยาวมาตลอดนะครับงวดที่แล้วผมให้ดับ สามนะครับในตำแหน่งของหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยออกไปที่เก้าห้าหนึ่งนะฮะเลขเก้านะฮะก็ดับอยู่นะฮะ อันนี้งวดใหม่นะครับผมให้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขดับหลักร้อยนะครับ สูตรนี้ต้องบอกว่า เอฟ ซี นำไปใช้งานได้เลยนะฮะ ศูนย์ถ้ามีศูนย์ในตำแหน่ง ถ้าเป็นเลขอ่าเลขหลักร้อยเลขเด่นศูนย์นะครับท่านสามารถตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะว่าสูตรนี้สามปียังไม่เคยหลุดเลยนะฮะ ผมให้เป็น มาร์คปากกาให้เลยนะครับว่าสองสูตรนี้ ท่านสามารถลดต้นทุนได้จริงนะฮะ เรามาดูในส่วนของ แอล สอง บ้างนะครับ แอล สอง ก็จะเป็นในส่วนของ เลขดับ หลักร้อยบนนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรามาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นว่ามีสะดุด สองครั้งนะครับแล้วก็เดินถูกยาวมาทั้งปีนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ถูกยาวมาตลอดนะครับยังไม่มีสะดุดนะครับ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะเห็นว่ามีหลุดหนึ่งครั้งช่วงกลางปีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ถูกยาวมาตลอดนะงวด ที่แล้วนะครับผมให้ดับเลขแปดนะฮะ ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็ออกเก้าห้าหนึ่งนะฮะก็ดับอยู่นะฮะ ส่วนงวดใหม่นะครับผมให้ดับก็คือเลขหนึ่งนะฮะ ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ อันนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรามาดูในส่วนของชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เลข ดับหน่วยบนบ้างนะฮะ สูตรนี้ก็เห็นว่ายังเดินดีนะฮะก็เลยจะนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ทำมาเหมือนเดิมฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ หกสิบสี่ ก็มีสะดุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับ ช่วงก่อนประมาณก่อนกลางปีนะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถูกยาวมาตลอดนะ จนถึงสิ้นปีนะฮะเรามาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้างนะฮะ หกสิบห้า นี่ตำแหน่งของดับ หน่วยบนนะฮะ อันนี้ดับอยู่ทั้งปีนะครับไม่มีหลุดเลยนะฮะ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถูกยาวมาตลอดเลยฮะ ก็มีสะดุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เดินยาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วผมให้ดับหลักหน่วยนะฮะคือเลขเจ็ดนะฮะ เขาออก เก้าห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็ดับอยู่นะฮะ แล้วงวดใหม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับผมให้ดับเลขห้านะฮะ อันนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เลขห้านะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยนะครับ อันนี้หลักหน่วยนะครับ อันนี้หลักสิบบนนะครับอันนี้หลักร้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้หลักสิบล่างนะครับ อ่า เอฟ ซี ลองดูนะฮะ ส่วนที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับก็คือดับ สิบล่างนะครับก็คือเลขหกนะครับ ตัวนี้ท่านสามารถนำไปลดต้นทุนได้เลยนะฮะ แล้วก็หลักร้อยนะครับผมให้ดับศูนย์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ใช้งานได้นะครับถือว่าเดินดีมากนะฮะหนึ่งกับศูนย์นี่ท่านถ้ามีหลัก เลขเด่นหลักร้อยที่ตรงกับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ท่านตัดทิ้งได้เลยนะฮะ สามารถลดต้นทุนให้กับ ตัวท่านเองได้เลยนะฮะ และในตำแหน่งของเลขหลักสิบนะครับ หลักสิบก็จะมีดับหนึ่งนะฮะ ผมให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับผมให้ดับไปที่ห้านะฮะ อันนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับผมจะมีเลขดับนะครับ ทุกๆงวดมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะ ทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ และในสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะฮะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับอ่าอีกนิดนึงนะฮะ ก็วันที่ สิบห้า นะฮะก่อนวันหวยออกนะครับผมก็จะมีในส่วนของ เลขชุดสรุปของอาจารย์ลุงนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็คอยติดตามรับชมนะครับในทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ